เฮ้ยเฮ้ย วันนี้ผมมีเรื่องจะมาเล่าทุกคนฟัง สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ มันเป็นเรื่องเล่าที่ได้ผ่านมาสักพักแล้วล่ะครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์ของผมเองนะครับ ชื่อคลิปน่าจะบอกอยู่แล้วว่าเล่าเรื่องอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าผมจะมาอธิบายจะมาเล่าทุกคนฟังนะครับ ชื่อเรื่องที่เล่าในวันนี้คือประสบการณ์ทำงานเทียบเกรด ว้า มันเป็นประสบการณ์ที่รู้สึกว่าหวาดเสียวนะครับ ผมหวาดเสียวกับการทำงานอะไรแบบนี้มาก หลายๆคนก็จะงงว่าเฮ้ยพี่มันจะไปหวาดเสียวได้ยังไง คือการทำงานเทียบเกรดมันก็ทำได้ในหลาย ๆ มหาลัยอยู่แล้วนะครับ ขอเท้าความก่อนว่าในเรื่องของการทำงานเทียบเกรดเนี่ยในส่วนของมหาลัยเนี่ยมันมีอยู่แล้วในหลาย ๆ วิชาหรือว่าหลาย ๆ มหาลัยก็น่าจะมีการที่แบบเราสามารถทำงานเอาเกรดมาเทียบได้นะ ของผมครับมีเหมือนกันนะครับ ตอนผมอยู่ปี 4 เทอม1ถ้าผมอยากจบในสายงานของผมเองนะ ผมต้องทำทั้งฝึกงานและ thesis ซึ่งเพื่อนๆของผมเนี่ยทำแค่ thesis ก็จบแล้ว แต่กูต้องโดนทั้งฝึกงานและ thesis ซึ่งประจวบเหมาะกับช่วงนี้เป็นช่วงของโควิดพอดีเนาะถ้าใครแบบเพิ่งผ่านมาดูคลิปนี้นะ ยุคนี้เป็นยุคของโควิดพอดี ก็เลยแบบทำให้ผมเกิดความรู้สึกว่าไอ้เหี้ยมันเยอะไปปะวะ ไอ้สัตว์มันเยอะมากเลยเว้ยต้องทำ thesis ด้วยต้องฝึกงานด้วย และไอ้ตัวฝึกงานเนี่ยผมกลัวว่าไปแล้วเนี่ยเลยแบบมันเหนื่อยเราอะประเด็นคือกลัวเหนื่อยเรา และในเมื่อเราต้องทำ YouTube ของเราด้วยอยู่แล้วใช่ไหมส่วนหนึ่งแล้วก็มีฝึกงานด้วย เราก็เอ้ยไม่น่าจะไหวว่ะวันหนึ่งครับเป็นวันหนึ่งที่ทางคณะของผมเนี่ยเขาจะมีการประชุมกันว่านักศึกษาจะจบด้วยวิธีไหนได้บ้าง ทีนี้เขาก็ยื่นข้อเสนอมาให้ มีอันนึงมาสะดุดตาผมมาก มันชื่อว่า individual project ครับก็คือเราสามารถทำงานเทียบเกรดได้ ก็คือเราสามารถเอาโปรเจกต์บุคคลโปรเจกต์ที่เราต้องวิจัยหรือว่าพัฒนางานตัวเองเนี่ยไปส่งอาจารย์แล้วยื่นจบได้ เลยเลือกหัวข้อนี้แล้วเลือก YouTube ตัวเองเพื่อเอาไปพัฒนาช่องและยื่นจบในวิชานี้ เริ่มเห็นภาพมาหรือยังครับ เอาล่ะ ทีนี้ในวันที่ประชุมกันเราก็จะมีอาจารย์คนหนึ่งเนาะ ผมจะให้อาจารย์คนนี้เป็นอาจารย์ A แล้วกัน คือเราจะไม่พูดชื่อเขาแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวหาว่าพาดพิงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แต่จริงๆก็ไม่ได้มีส่วนเสียหายเลยนะครับ คืออันนี้เป็นเรื่องของการเล่าสู่กันฟัง ที่ว่าอาจารย์คนนี้น่าจะมีความรู้อยู่ประมาณนึง เขาสามารถบอกเราได้ว่ามึงต้องทำอะไรมึงถึงจะจบวิชานี้ ผมก็เลยรู้สึกสบายใจขึ้น แต่ว่าณตอนนั้นมันยังไม่ต้องซีเรียสมากในวิชาที่จะจบในตอนนั้นครับ เพราะว่ายังเรียนอีกวิชาหนึ่งอยู่ วิชาในเทอมก่อนอยู่ เทอมก่อนยังไม่จบดีเนาะ คนอาจจะงงวิชาจัดนิทรรศการจัดนิทรรศการ1อันนั้นคือจบผมคุยเคลียร์วิชาที่ต้องฝึกงานขอคุยหน่อยอาจารย์ผมอยากทำอันเนี้ยอะไรเงี้ยทำยังไงอาจารย์เอแกก็บอกว่าเนี่ยมันต้องไปติดต่อนั่นติดต่อนี่นะแต่รู้สึกว่าปีเนี้ยอาจารย์ไม่ค่อยอยากดูแลโปรเจกต์ individual project แล้วน่าจะมีอาจารย์คนอื่นมาดูแลให้นะเราก็อ๋อ ไม่เป็นไรถือว่ารับรู้ว่าอาจารย์แกไม่ได้ดูแลแล้วนะคือปกติมันต้องหาที่ปรึกษาคนนึงอยู่แล้วไงเราก็ทำใจได้แล้วเราก็ไปติดต่อของเราเองณตอนนั้นก็เรียนนิทรรศการจบทีนี้ถึงเวลาแล้วที่เราต้องเริ่มทำงานความหวาดเสียวเริ่มต้นขึ้นตรงนี้ครับพอทีนี้เราต้องเริ่มทำงานใช่ไหมมันจะมีช่วงเดือนอยู่ที่ผมต้องทำงานก็คือกันยาตุลาพฤศจิกาธันวา4เดือนนะครับเวลาทำงานโปรเจกต์อันนี้ซึ่งจริงๆแล้วงานเยอะขนาดนั้นไหม ไม่นะครับไม่เยอะเลยนะครับก็คือเราทำงานวิจัยในส่วนที่เราทำมาอยู่แล้วเลยไม่เยอะในช่วงเดือนกันยาประมาณช่วงต้นเดือนแบบไม่ถึงวันที่10ผมอะทักไปหาเพจคณะของตัวเองเพจคณะเนี่ยจะให้ข้อมูลได้ดีมากทักไปหาปุ๊บเพจคณะบอกว่าเดี๋ยวอีฉันเก็บเรื่องนะเดี๋ยวส่งเรื่องให้หัวหน้าภาคนะหัวหน้าภาคคือคนที่เป็นหัวหน้าภาคครับ หัวหน้าภาคอ่ะกูไม่รู้จะพูดยังไงหัวหน้าภาคอ่ะนั่นแหละส่งไปหาเรื่องหัวหน้าภาคนะภาคทักมาหาผมทักมาเลยนะในไลน์ทักมาคุยใช่เรื่องนี้เราก็ถูกต้องครับผมต้องการที่จะทำ บอกเขาไปเขาก็โอเคงั้นเดี๋ยวเราส่งเรื่องให้กับอาจารย์อีกคนนึงนะซึ่งเป็นคนดูแลตอนนี้ผมผ่านอาจารย์มาทั้งหมดอาจารย์คนแรกอาจารย์ A นะครับอาจารย์ A ผ่านไปแล้วอาจารย์คนที่2เป็นเพคณะ3หัวหน้าภาคถึงคนที่4แล้วคนที่พีคเลยคนที่พีคเลยคนที่4ป้าทักไปหาอาจารย์คนนี้สิอาจารย์ B ไม่ได้ชื่อนี้นะสมมุติอาจารย์ B ทักไปสิเราก็ทักไปตั้งแต่วันที่14กันยาสวัสดีครับผมชัชพลนะครับชื่อจริงผมนะติดต่อมาเรื่อง individual project อันนี้คือเขาให้ไลน์มาเราก็ทักไลน์ไปเนาะทางอาจารย์หัวหน้าภาคเนี่ยให้ติดต่อมานะครับอาจารย์แล้วเขาก็สวัสดีชัชพลสวัสดีครับกูชื่นใจแล้วเขาตอบแล้วณวันนั้นเลยนะเขาตอบณวันนั้นแล้วผมก็พิมพ์ไปว่าผมขออธิบายรายละเอียดก่อนนะครับคือผมจะทำอย่างนี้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 แบบนี้พอจะทำได้หรือเปล่านะปรึกษาอาจารย์ต้องมีอาจารย์ที่ปรึกษาคนหนึ่งถึงจะจบได้เนาะวันที่14ผ่านไป15ผ่านไป16ผ่านไป20 21 22 23ยังไม่ตอบอาจารย์ยังไม่ตอบก่อนจะเริ่มทำต้องมีอะไรบ้างหรือเปล่าครับอาจารย์เพราะว่าเราจะทำแล้วไงเราตั้งใจจะทำจบแล้วไงกูอยากจบวิชานี้แล้วไง24 25 26 27ไม่ใช่แล้วอาจารย์เทกูแล้วอันเนี้ยณวันนั้นโลกคือมันผ่านมาประมาณ2อาทิตย์แล้วอาจารย์ยังไม่ตอบเราก็เลยทักกลับไปหาหัวหน้าภาคใหม่หัวหน้าภาคบอกว่าเอ้าเราจะทำโปรเจกต์ X หรอโปรเจกต์ X คืออีกวิชาหนึ่งนะครับอีกวิชาหนึ่งที่เป็น thesis มันสามารถทำเทียบได้แต่ว่าไม่ใช่ผมจะทำ individual project เอางี้ให้เข้าใจง่ายคือตอนนี้อาจารย์กำลังเข้าใจผิดว่าผมจะทำอีกวิชาหนึ่งแต่จริงๆไม่ใช่กูจะทำวิชานี้แล้วเราก็อธิบายไปใหม่อีกหนึ่งรอบซ้ำไปประโยคเดิมเหมือนก๊อปวางเลยอาจารย์แกก็อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวส่งไปหาอาจารย์คนนี้นะคนเดิมนะครับอาจารย์ B อาจารย์จะทักอาจารย์ B ให้นะก็คือหัวหน้าภาคจะบอกอาจารย์ B ให้ว่าเนี่ยเรามาติดต่อเรื่องนี้นะเราก็โอเคครับอาจารย์ผมก็ทักไปใหม่อีกรอบหนึ่งประโยคก๊อปวางเลยครับประโยคเดิมวันที่4ตุลาอ่ะนับใหม่ทุกคนนับใหม่ตั้งแต่วันที่14กันยาถึง4ตุลามันคือ3อาทิตย์ยังไม่เริ่มงานเลยนะแล้วเขาก็หวัดดีหวัดดีเขาก็ตอบกลับรอบนี้เขาตอบกลับแล้วก็บอกว่าเนี่ยเราตั้งใจจะทำเป็นอันนี้นะแทนการฝึกงานนะอาจารย์ก็โอเคเรารู้เรื่องกันแล้วสรุปจะทำเป็นโปรเจกต์แทนนะครับอ๋อครับผมทำเป็นโปรเจกต์แทนครับได้มี option ให้เลือกอยู่อะไรกันแล้วเขาก็เริ่มอธิบายให้เราฟังพิมพ์อธิบายเราเริ่มแบบไอ้จะชื่นใจอะแบบ เฮียเรารู้แล้วว่าอาจารย์อะรู้แล้วนะว่ากูจะทำเพราะว่ากูจะจบแล้วนะอย่างงี้กูจะจบวิชานี้แล้วนะ yes ตอนนั้นเราคิดอย่างงี้ผ่านไปบอกว่าเดี๋ยวนัดเจอกันซูมกันดีไหมเราจะเปิดตัวอย่างให้ดูอธิบายได้ด้วยแล้วแบบ yes Yes ได้เริ่มทำแล้วสักทีเว้ยดีเลยครับอาจารย์พรุ่งนี้นายว่างไหมว่างบ่าย3 โมงครับอาจารย์ว่างไหมครับว่างโอเคคุยกันจนถึงเวลาเขาบอกบ่าย3 โมงเนาะผมมีช่วงบ่ายโมงผมรู้สึกว่าเฮียผมกูยาวจังเลยตอนนั้นยาวมาถึงนี่เนี่ยยาวมาใต้ตาปิดตายาวจังเลยตัดผมดีฝ่าไปตัดผมตอนเที่ยงตัดเสร็จบ่ายโมงกำลังขับรถกลับอาจารย์บีโทรมาเด้งขึ้นมาเราก็กดรับฮัลโหลชัชพลว่างหรือเปล่า <laughs> นี่ไม่ใช่เวลานัดนี่ไม่ใช่เราก็ไม่ต้องซีเรียสเท่านั้น
ครับผมตอนนี้ไม่สะดวกครับกำลังขับรถอยู่
อ๋อโอเคพอดีอาจารย์ประชุมเสร็จพอดีเลยว่าเนี่ยมีเวลาว่างแล้วเดี๋ยวไว้ถึงบ้านแล้วเดี๋ยวค่อยประชุมเลยก็ได้เนาะถ้าว่างก็เดี๋ยวเข้าซูมได้เลยนะอาจารย์เริ่มตามงานเราก็เริ่มชื่นใจเราขับรถถึงบ้านถึงประมาณบ่าย 2:30กินข้าวบ่าย 3สรุปกลับไปเวลาเดิมบ่าย 3เปิดเข้าซูมไปครั้งแรกปั๊บมีอาจารย์อยู่คนเดียวนะครับเข้าไปครั้งแรกปุ๊บชื่ออาจารย์แบบคุ้นมากแค่ชื่อคุ้นมากคือเขาไม่ได้ตั้งว่าเป็นอาจารย์ B นะอาจารย์ B เนี่ยคือผมสมมุติให้ฟังใช่ป่ะแต่เขาไม่ได้ตั้งเป็นอาจารย์ B ชื่อเขาอะชื่อเขาเหมือนอาจารย์อีกคนนึงผมก็นั่งคุยกับเขาไปประโยคแรกที่เขาเอ่ยขึ้นมากูแบบเฮ้ยฝาแฝดบอไอ้เชี่ยคนเราจะเหมือนกันได้ขนาดนี้เลยเหรอคือเสียงเขาเหมือนอาจารย์คนแรกครับอาจารย์ A ที่เขาบอกว่าเขาไม่รับดูแลโปรเจกต์อะเสียงเขาจะเหมือนกันขนาดนี้เลยบอนอกจากนั้นชื่อก็ยังเหมือนอาจารย์ A อีกกูแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเงี้ยนี่คือ feeling แรกที่ผมรู้สึกได้แต่ผมไม่ได้พูดออกมาเพราะว่ากล้องมาเปิดอยู่อาจารย์เอ่ยขึ้นมาครั้งแรกสวัสดีชัชพลกูแบบ หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนของกูเพื่อวนกลับมาเจออาจารย์คนเดิมอาจารย์ A กับอาจารย์ B คือคนเดียวกัน ฮะ อันนี้คือเรื่องจริงนะอารมณ์ในหัวตอนนั้นคือแบบฮะแล้วทำไมชื่ออาจารย์ถึงไม่เหมือนกันอาจารย์คนแรกชื่อนี้อาจารย์คนนี้ชื่อ B ผมก็เลยพยายามทำความเข้าใจในหัวว่าอาจารย์ใช้ชื่อจริงกับชื่อเล่นคืออย่างนี้นะครับชื่อจริงเขาอะพยางค์เดียวชื่อเล่น2พยางค์ถ้ากูพูดชื่อออกไปเนี่ยก็รู้กันเลยแหละแต่แบบอย่างที่บอกกลัวแบบอาจารย์ไม่ได้เปิดเผยหรือเปล่าก็เลยปิดไว้ก่อนเราเล่าเอาเป็นประสบการณ์เนี่ยแต่แบบ1 เดือนกู1 เดือนนี่โอ้ อันนี้คือเราไม่ได้ว่าอาจารย์แบบอาจารย์แบบโยนงานหรือเปล่าแต่แบบคือผมคิดว่าอาจารย์ A เนี่ยน่าจะไม่อยากรับงานอยู่แล้วคือเขาน่าจะดูแลโปรเจกต์อย่างอื่นเยอะอยู่แล้วผมก็เลยแบบไม่ได้เซาซีอ่ะแล้วอาจารย์หัวหน้าภาคอ่ะน่าจะโยนงานมาให้อาจารย์ A นี่แหละแต่ผมไม่รู้แล้วผมก็เลยคิดว่าเป็นอาจารย์ B คือเป็นอีกหนึ่งในตัวอีกหนึ่งตัวละครที่โผล่ขึ้นมาครับหลังจากนั้นเราก็คุยรายละเอียดกันไปรู้เรื่องนะอาจารย์อธิบายแบบรู้เรื่องมากๆหลังจากนั้นผ่านไปประมาณเพียงแค่5 ตุลานะครับเราคุยกันเสร็จรู้เรื่องแล้วหลังจากนั้นผมส่งงานอัปเดตให้อาจารย์นะครับวันที่10 พฤศจิกาเดือนหนึ่งอ่ะกูไปทำงานมาเดือนหนึ่งเป็นงานแบบ present ส่งให้อาจารย์ดูว่าเราจะ present อาจารย์แบบนี้นะเป็นไฟล์ที่แบบอธิบายข้อความส่งไปประมาณอีก3 วันอาจารย์ตอบว่ารับทราบครับขอเวลาตรวจดูก่อนเราก็โอเคชื่นใจเดี๋ยวเราจะได้แก้งานแหละคือ limit งานเนี่ยครั้งแรกที่ผมฟังจบเนี่ยคือวันที่5 ธันวาต้องส่งงานนะนี่คือวันที่10 พฤศจิกาแหละแปลว่าเหลืออีก1 เดือนเนาะแล้วถึงจุดหนึ่งรับทราบครับขอเวลาตรวจก่อนนะจากวันที่13 พฤศจิกาอาจารย์แกหายไป3 วันแล้วก็คุยขอบคุณครับอาจารย์แล้วเขาก็ส่งกับสติกเกอร์กลับมาวันที่15เราก็นึกว่าแกจะตรวจแล้วทีนี้วันเกิดผมวันที่21ไอ้เหี้ย โลกวันเกิดกูเป็นวันเกิดที่โลกนะวันนั้นนะผมต้องแก้ไขอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าครับผมทักกลับไปเนาะวันที่21คือจากวันที่10ถึง21เนี่ยคือ11วันแล้วนะแกก็ส่งกลับมาวันที่22ตัวแล้วกูแบบ yes ปรับแก้ผมส่งกลับไปใหม่อาจารย์แกก็หายทรงเดิมเลยวนลูปไปเงี้ยจนแบบก็ส่งไปวนส่งมาส่งมาทีนี้ส่งไปครั้งหนึ่งผมเริ่มซีเรียสแล้ววันที่24นะครับวันที่24พฤศจิกาส่งไป27อาจารย์ก็ยังไม่ตอบแล้วเราก็เลยทักไปถามว่าต้องสอบก่อนวันที่5ธันวาหรือเปล่าครับอาจารย์คือกูเริ่มโลกแล้วไงวันที่29ก็ยังไม่ตอบส่งสติกเกอร์ไปอีกหนึ่งทีนะครับอาจารย์ก็ตอบใช่ใช่ใช่สอบปากเปล่าเขาเรียกว่าสอบปิดเล่มอ๋อคือเขาตอบวันที่30ก็คือเหลืออีก5วันที่กูต้องสอบเนาะทีนี้อาจารย์บอกว่าจริงๆไม่ใช่วันที่5นะเป็นวันที่25โอ้กูโล่งเลยแล้วก็ส่งไปส่งมาส่งไปส่งมาด้วยความแบบเอ้าผมเล่าข้ามไปนิดนึงระหว่างคุยในซูมเนี่ยอาจารย์แกหยิบขึ้นมาโทรศัพท์ขึ้นมาให้ดู3เครื่อง กูอยากจะพูดว่าคนบ้าอะไรพกโทรศัพท์3เครื่องก็อาจจะไม่ถูกนะเพราะว่าเขาจะมีหลายตัวตนก็ได้ในโทรศัพท์ของเขาอย่างอาจารย์คนแรกที่ผมคุยจะเป็นอาจารย์เอผมคุยแบบในไลน์เหมือนกันแล้วเขาก็เข้าไปคุยในซูมอ่ะก็คือคุยในไลน์คือผมมีประวัติแชทอาจารย์คนที่2คือ B เนี่ยก็เป็นอีกแชทหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าเขาคืออาจารย์คนเดียวกันกูก็แบบปิ๊ง <laughs> มันคือโทรศัพท์คนละเครื่องเว้ยทีเนี้ยเขาก็หยิบขึ้นมา3เครื่องหยิบมาให้ดูเนี่ยอาจารย์มีโทรศัพท์3เครื่องนะก็อาจจะตอบเราช้านิดนึงเพราะว่าไอ้เครื่องที่ใช้เนี่ยรายชื่อว่าอาจารย์ B เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ก็อาจจะแบบว่าไม่มีเน็ตไม่มีซิมก็อาจจะต้องรอ Wi-Fi นิดนึงอาจจะตอบช้านะเราก็โอเควินาทีนั้นกูแวบขึ้นมาเลยแบบ สวยแล้วไอ้เหี้ยสวยแล้วกูคิดในใจแค่นั้นนะแล้วเราก็เลยถามคำถามไปว่าอาจารย์ครับจะให้ผมคุยแบบว่าไลน์ B หรือไลน์ A ครับเพราะว่าเขามี2ไลน์เนาะอาจจะมี3ไลน์ด้วยซ้ำแล้วอาจารย์บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวคุยในนี้แหละก็ถือว่าแยกๆกันไปจะได้เป็นสัดส่วนเนาะในหัวกูนะสวยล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 ะเวลาส่งงานอาจารย์แกก็จะส่งแบบช่วงเย็นๆว่าแบบนึกว่าแกอยู่บ้านอะไรเงี้ยตั้งแต่4โมงถึงแบบ3ทุ่มอะไรเงี้ยก็จะส่งงานให้แก feedback กลับมาก็คือแบบกูส่งไปเวลาไหนก็ไม่สำคัญหรอกครับเขาก็ feedback หลังจากนั้นประมาณ 3-4 วันอยู่ดีมาตอบก็ทำแบบนี้วนไปก็คือเขาก็จะ feedback ช้าๆเราก็จะส่งช้าๆเหมือนกันก็คือไม่แพ้กันเลยอาจารย์กสิทธิ์ส่งช้าเหมือนกันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนถึงวันหนึ่งวันที่19คือผมส่งงานไปตั้งแต่วันที่10อาจารย์แกไม่ตอบ19วันแหละเราก็เริ่มโลกแล้วเราก็แบบต้องแบบว่าต้องแก้ไขต้องอะไรมีอะไรเพิ่มเติมแบบกูส่งแบบส่งยับเลย21แกก็ยังไม่ตอบเราก็ส่งภาพเป็นอีโมจิไปแบบส่งไปปุ๊บเป็นทำตาแป๋วๆแล้วก็เขียนไปด้วยนะกำกับด้วยใกล้วันที่25แล้วใจมันสั่นครับอาจารย์ไอ้เหี้ยวันนี้วันที่21แล้วอีก4วันนายสัตว์กูก็นึกว่าไอ้4วันคือวันตัดเกรดหรือเปล่าอาจารย์ก็ตอบมากลับมาว่าในวันที่22นะในส่วนของ presentation ไม่มีอะไรต้องแก้แล้วครับกูแบบ yes ผ่านแล้วก็เขาก็บอกว่าคืนวันที่24นี้นายสะดวกสอบ oral test หรือเปล่าสะดวกครับกูตอนนี้เวลาไหนก็มาเหอะไอ้เหี้ยวันไหนก็ได้วันนั้นยังได้อะครับอาจารย์ครับวันนั้นยังได้อะครับเขาก็บอก2ทุ่มนะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวมีอาจารย์คนอื่นมาด้วยเขาก็โทรมาเขาโทรมาเลยหลังจากอธิบายไอ้หลังจากพิมพ์บอกว่าสอบ2ทุ่มนะแล้วเขาก็โทรมาเขาบอกเนี่ยเดี๋ยวมีอาจารย์คนอื่นมาด้วยนะมาสอบแล้วก็ไม่เป็นไรครับอาจารย์ขอให้กูได้สอบอันนี้คือสิ่งที่คิดในใจนะขอให้กูได้สอบไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วอันนี้คือสิ่งที่พูดไปครับผมโอเคครับวันที่24 2ทุ่มนะครับโอเคครับผมครับ กูจะจบแล้วเพื่อนๆต่อมา 24 วันที่ 24 ตอนเช้าเขาก็ส่งซูมมาเนาะเราก็เข้าไปคุยกดเข้าไปในซูมปุ๊บสิ่งแรกที่เราเจอเลยคือมีอาจารย์2คนนั่งคุยกันอยู่เมาส์มอยกันเลยแล้วก็แบบเข้าไปแบบเมาส์มอยเลยแล้วก็เราก็เปิดไมค์พูดเป็นมารยาทแบบสวัสดีครับอาจารย์แล้วก็เริ่มคุยกันเนาะมีอาจารย์2คนผมจะพูดเป็นอาจารย์ A หรืออาจารย์ B เดียก็คือเขาคือคนเดียวกันแหละงั้นผมเรียกเป็นอาจารย์ A แล้วกันเนาะอาจารย์ A กับอาจารย์อีกคนหนึ่งซึ่งเป็นอาจารย์ที่แบบรับเชิญมาเพื่อแบบว่าเป็นเหมือนสักขีพยานว่าเด็กคนนี้ได้ทำการสอบสัมภาษณ์จริงๆนะแล้วแบบเราจะผ่านจริงนะผมลืมอธิบายงานนะว่า individual project ของผมก็คือต้องส่งตัวเล่มไปแล้วก็ต้องมาตอบคำถามกันเล่มที่เราทำประมาณนี้อาจารย์แกก็เหมือนแบบมาเป็นพยานแล้วก็เป็นคนถามคำถามเพิ่มด้วยนะครับเป็นคนประเมินอีกคนหนึ่งหลักๆคือมี2คนเนาะตอนแรกเรานึกว่าเครียดแบบนั่งสัมภาษณ์เครียดไม่ใช่นะครับอาจารย์แกก็แบบถามคำถามแบบพื้นๆเลยที่เราทำไปแล้วเขาก็ค่อยลงลึกจากคำถามที่เราตอบเหมือนสอบสัมภาษณ์ถ้าใครเคยสอบสัมภาษณ์เข้ามหาลัยหรือว่าอะไรต่างๆนะครับถ้ามึงตอบอะไรไปแล้วก็มึงเตรียมตอบคำถามที่ลึกกว่าเดิมได้เลยถ้าใครโกหกนะไอสัตว์ซวยกูบอกเลยซวยเพราะมึงจะตอบไม่ได้ไงแต่ทีเนี้ยเราก็ตอบลงไปตอบลึกลงไปลึกลงไปลึกลงไปจนแบบจบหลักๆคือคุยกันเราคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกันไปเรื่อยๆมีแบบช่วงนึงด้วยแบบแกก็ถามนะผมทำส่งเรื่อง YouTube ไปแกอาจารย์แกก็ถามว่าเนี่ยสรุปเนี่ยคนไหนเนี่ยตัวจริงกันแน่เนี่ยคลิปล่าสุดหรือว่าคนก่อนนู้นกูแบบ อู้ว้า ตอบครับผมตอบไปครับทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วนะครับถ้าติดตามช่องผมนะตอนนี้ทุกคนก็จะรู้กันอยู่แล้วก็ตอบไปทีนี้อาจารย์ถามเรื่องรายได้ผมว่า YouTube ยังไงยังไงอันนี้คือบทสัมภาษณ์สมมุตินะอันนี้อาจารย์ขอถามเป็นแบบว่าความรู้หน่อยนะว่าช่องของเราเนี่ยอย่างเพลงได้รอยยิ้มเนี่ยอาจารย์ถามคลิปเดียวแล้วกันเพลงได้รอยยิ้มเนี่ย เราได้รายได้เท่าไหร่หรอจากวิวเท่านี้เราก็เปิดดูเว้ย3 ล้านหรือ4 ล้านไม่รู้ตอนนั้นวิวอะ <coughs> เราก็ตั้งอย่างนี้เว้ยอาจารย์ว่ารายได้ผมเท่าไหร่ครับให้เดากันเล่นๆเย็ดโตเอาสิเอาให้เดากันเล่นๆครับอาจารย์รายได้ผมเท่าไหร่ในคลิปนั้นคลิปเดียวนะอาจารย์แกก็บอกว่าไม่รู้สิพี่สิว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เนาะ เท่านี้ไปเท่านี้อาจารย์แกก็ตอบมาถือว่าเป็นรางวัลของคนฟังถึงตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพูดรายได้เพลงได้รอยยิ้มให้ดูเพลงได้รอยยิ้มนะครับมียอดวิวทั้งหมด 4.3 ล้านนะครับคนดูว่าเท่าไหร่ครับรายได้ทั้งหมดนะครับอันนี้คือเราจะไม่กักกันอยู่แล้วเพราะว่ามันก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดอะไรในกฎเกณฑ์ไหนนะตลอดตั้งแต่5 ธันวาถึง18 มกราก็คือ3 ปีเนาะวิวมีทั้งหมด4 ล้าน 3รายได้ทั้งหมด 60,000 บาทครับไม่เยอะนะถ้าในมุมมองผมคือไม่เยอะนะ4ล้านวิว4ล้านได้ 60,000 บาทแต่ว่าถ้าแบบเป็นแรปเปอร์แบบเพลงดังๆที่เขาลงเพลงเยอะๆอันนั้นก็เยอะๆไปอีกแบบนึงเนาะแต่เราตอบไปตอนนั้นรู้สึกจะ 50,000 ถ้าผมจำไม่ผิด 50,000 อาจารย์แกตอบมาว่า 40,000 แล้วกันผิดครับอาจารย์หักคะแนน <laughs> หยอกนะหยอก 50,000 ครับอาจารย์อะไรเงี้ยคุยกันไปแล้วก็จบไปได้ด้วยดีแล้วจบแล้วปุ๊บยังไม่รู้สึกชื้นใจเลยครับตอนจบยังไม่รู้สึกชื้นใจเพราะว่ามันจะมีใบประเมินของมันแล้วอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวจะส่งใบประเมินให้ดูนะหลังจากเนี้ยเดี๋ยวไม่นานเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวเราออกไปปุ๊บเดี๋ยวอาจารย์ส่งให้เลยประมาณ5 นาที 10 นาทีเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วก็โอเคเดี๋ยวผมได้ดูแน่อะไรเงี้ยใช่ไหมวันนั้นเป็นวันสัมภาษณ์วันที่ 14 ธันวาจนถึงวันที่ 15 มกราโคตรนาน 10 กว่าวันนะเอาง่ายๆ3อาทิตย์อะ2-3 อาทิตย์อาจารย์ส่งไปประเมินกลับมากูก็โอเครู้เรื่องอันนี้คือจบแล้วนะครับนี่คือผมจบแล้ววิชานั้นผมไม่ต้องฝึกงานประสบการณ์การทำงานเทียบเกรดของผมนะครับมีประมาณนี้ใครที่เคยทำงานเทียบเกรดลองเอามาแชร์กันพิมพ์คอมเมนต์กันไว้แบบเจอเรื่องประสบการณ์เสียวๆอะไรแบบนี้บ้างไหมก็คอมเมนต์ไว้แต่ว่าถ้าใครคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมแชร์ไปให้สาธารณโลกได้รับรู้นะครับเจอกันบายจ้า
ต้องโทรมาเพราะฉันจะไม่ รับสายฉันไม่กล้าคิดบ่อยๆกลัวจะ